มานะชุบมาเชื่อม
เอาใหม่เอาใหม่
เป็นพยานเป็นพยานเป็นพยานไอพี่พี่อัดคลิปอัดคลิปก่อนอัดคลิปอัด
วิลเลียมวิลเลียมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วิลเลียมเอาใหม่
วิลเลียมเอาใหม่วิลเลียมเอาใหม่วิลเลียมเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
คลิปอัดคลิป
เอาเลยเอาเลย
ตัวซ้
โอเค
ฮัลโหลแม่วาครับว่างหรือเปล่าครับอ๋อคือลูกลูกสะใภ้คุณอยากเจออะครับ
แม่มา
เขาบอกว่าให้ด่าเลย
ำอะไรครับมั่วไม่มีไม่มี
โอเค โอเคครับโอเคเดี๋ยวเข้าดิสเลยนะครับขอบคุณครับ
ตายห่าแน่
หวย
สมควรเวรกรรมด่าคนอ้วนนะมึง
พี่กิตบอกเลยครับพี่กิตบอกเลย <laughs>
เชี่ย หกโลกูไม่ได้เหรอวะไอ้สัตว์มึงลำเอียงกูละเกมต่อยกูมา
เบิร์นมนเกมต่อย
สมควร
ไม่ดีเลยนะครับ
เกมกากตด
นี่กูต้องมานั่งเสียสินี่กูต้องมานั่งอัพห้าดาวใช่ไหมเนี่ย
เกม ตด
ใช่
ระบบกาชาบุตรทู
กาชาเกมเยี่ยนี่ไม่ลำเอียงเนี่ยต่อยกูเปล่า
อย่าต่อยเกมเลยครับเกมเกมเป็นสิ่งที่ดี
มึงโม้เอาอะไรคิดปัญญาไม่มีต่อยกับ
ตีตี
จับ
ประเด็นคือ
ปลาปลากล้องให้หน่อย
เพื่อน
ฮะ
ประเด็นคือชุนน่ะ
ปลาปลากล้อง
ชุนน่ะกูปั้นครบแล้วแต่
อะไรนะ
ปลากล้อง
ปากล้องเอาจริงดิ
<laughs> ก็มึงปลากล้องตอนนั้นอะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ปากล้องผมเอานี้ผมเอานี้ปากล้อง
ต้องมาเพิ่ม โอ้เราโอ้ดูด้วยครับ
เอาเชี่ยแม่มาได้สัตว์
เราอัพโอ้โหเราอัพ
อ้าว ไอซีแม่มาแล้วจ้ะ
เรียบร้อยเพื่อน
จบข่าว
เพื่อนกูดูเล่นแล้ว
เดี๋ยวจัดเลยไหม
มาปั้นชุนดีกว่าครับน้องแล้วก็สามารถใส่อาวุธเพิ่มได้อีกครั้งหนึ่งก็สามารถอัพ
เมื่อกี้เหมือนกูเห็น พระเจ้าพระเจ้าเขาหยิบมีดแล้วก็เดินออกไปตรงหน้าต่าง
ถึง
นั่นคุณแจ
เดินออกเดินเดินออกไปเลย
โอ้เป็นลม
โอ้บูด